เกิดอะไรครับ
ยังไงฮะ ยังไงฮะ
ถ้าคนไหนโสด
เปลี่ยนชีวิตให้จี๊ดขึ้น Carrier X Inverter Plus ทั้งอ่อนหวาน สนุก สดใส หรือจะเท่ไม่ซ้ำใคร Plus อีกนิด ชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะ Carrier X Inverter Plus
ถ้าของที่อยากได้จะเยอะมากขนาดนี้ ที่บูธ Mix and Match
จับคู่คละได้จ่ายชิ้นเดียวกว่า หนึ่งพัน รายการ
หนึ่งแถมหนึ่งแบบไม่ตุนแบบไม่ซ้ำ
มาช็อปที่บูธได้ครบได้คุ้ม
Boots Mix and Match ถึง สามสิบ กันยายนนี้
เมื่อแม่ไม่อยู่ หนัก หนักแค่ไหนก็ไหว ใหม่ Bliss Baby ทั้งสะอาดอ่อนโยนต่อผ้า ใช้สารทำความสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีต้นกำเนิดสกัดจากธรรมชาติ
ใจเต็มร้อยอ่อนโยนเต็มที่ Bliss Baby
ยังไหวไหมเนี่ยทางนี้
ถ้าทางโน้นไม่ไหว ทางนี้ทำไง
ก็ต้องสู้สิ
อร่อยก่อนแล้วไปต่อ
มีกำลังใจ มีโปรตีน ดี เอช เอ โอเมก้า แต่ไม่มีไขมันเส้นทางที่ใช่ ไปให้สุดขอ
แน่ใจว่าผมยาวจริงเหรอ ส่วนแตกปลายไม่นับนะ แพนทีนสูตรสำหรับผมยาว มีโปรวิตามิน เข้าช่วยบำรุงผมแตกปลาย ดูแข็งแรงคูณสาม กับแพนทีน
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย วาสลีน ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูตาโกล ยกระดับผิวดู glow ใส เรียบเนียนใน เจ็ด วัน ให้คุณออกไปสนุกอย่างมั่นใจ วาสลีน
กล่องเพลงแกรมมี่อมตะเพลงไทยรวบรวมเพลงอมตะจากสุดยอดศิลปินเสียงคุณภาพไม่ว่าจะเป็นชรินทร์นันทนาครอรวีสัจจานนท์เท่อุเทนพรหมินทร์และศิลปินอื่นอีกมากมายรวมไว้ในกล่องเพลงแกรมมี่อมตะเพลงไทยเครื่องนี้
วันนี้โอช้อปปิ้งนะครับเรามีแขกรับเชิญ
เป็นเจ้าของฉายานักร้องเสียงระฆังแก้วพี่เล็กอรวีสัจจานนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เล็กครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เราได้ยินเสียงมาตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆ
จริงๆแล้วเสน่ห์ของบทเพลงลูกกรุงเสน่ห์อะไรที่ทำให้พี่เล็กหลงใหลมากๆเลยอะค่ะ
เสน่ห์ของเพลงลูกกรุงมันเยอะมากคือความละเมียดละไมภาษาสละสลวยภาษากวี
จริงฉะนั้นคุณผู้ชมแต่ละบทเพลงกว่าที่จะออกมามันเลยกลายเป็นเพลงที่อมตะแล้วก็ทรงคุณค่าแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่แบบเฮ้ยโอเคอยากจะหวนกลับไปฟังหรือว่าอยากจะฟังเพลงที่พี่เล็กได้กล่าวมาเรารวมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับอยู่ในกล่องเพลงกล่องนี้รวบรวมเพลงกว่า สองพัน เพลงนะฮะนอกจากมีเพลงถึง สองพันยี่สิบสอง เพลงแล้วนะครับตัวลำโพงนี้ยังสามารถเป็นลำโพงบลูทูธได้ด้วยมีช่องต่อ ยู เอส บี แล้วก็มีวิทยุ เอฟ เอ็ม ให้ด้วยครับ
ของดีไม่ต้องจ่ายแพงค่ะราคาพิเศษมากๆเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทและก็รับประกันให้อีกหนึ่งปีรีบโทรก่อนที่สินค้าจะหมดนะคะ
อันนี้เป็นอะไรที่สะดวกมากเพราะสมัยก่อนเนี่ย อัลบั้มหนึ่งเนี่ยจะมี สิบสอง เพลง แต่อันนี้ทราบว่ามีตั้ง สองพัน กว่าเพลง ซึ่งมันแบบว่ามันน่าสะสมมากค่ะ อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะมีกล่องเพลงนี้ไว้สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยเชื่อว่าจะมีความสุขมากๆ ฟังแล้วก็จะนึกถึงอดีตเนาะสมัยยังหนุ่มยังสาวคุณพ่อคุณแม่นะคะ
นี่คือกล่องเพลงแกรมมี่อมตะเพลงไทยที่รวบรวมผลงานเพลงลิขสิทธิ์ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ถึง สองพันยี่สิบสอง บทเพลงค่ะ
และโปรโมชั่นที่จัดให้วันนี้นะครับหนึ่งกล่องในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ข้างล่างแล้วโทรสั่งได้เลยนะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ออกไปทำไมคะลูกเป็นหวัดอยู่นะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
วิกซ์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสการบูนที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกและลดอาการอันเนื่องจากหวัดวิกซ์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดาวนี่สุดช่วยป้องกันผ้ายับ ผ้ายับย้วยหลังซัก ลืมไปได้เลย ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าของ Duo Essence ช่วยป้องกันรอยยับรู้สึกผ้าอยู่ทรงดูเรียบใส่ได้เลยดาวนี่สุดช่วยป้องกันผ้ายับ
ผิวไม่กระชับริ้วรอยจุดด่างดำตามวัยต้องใหม่ Eucerin ทรี ดี Serum ผสานสามสารทรงพลังผิวดูกระชับจุดด่างดำดูจางลงในสองสัปดาห์ ทรี ดี Serum จาก Eucerin
แม่เก็บผงซองฟ้าๆไว้ที่ไหน
อยู่ในตู้ผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูให้รสอร่อยกลมกล่อมไม่เค็มโดดชูกลิ่นหอมเครื่องเทศเจอฟ้าไทยแล้ววันหลังก็ไม่ง้อแม่แล้วสินะ
งานประกาศผลรางวัลสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกในประเทศไทย TikTok Award Thailand สองพันยี่สิบสอง พบกับศิลปินดาราและครีเอเตอร์มากมายที่จะเข้าร่วมงานและให้คุณรับชมถึงบ้าน วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนเริ่มเวลา สองทุ่มสิบห้า ที่ TikTok ช่องวัน สามสิบเอ็ด และช่องวัน สามสิบเอ็ด ห้ามพลาด
สนับสนุนโดยอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ น้ำจิ้มไก่และน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมแบบหลอด คุณผู้ชมครับสถานการณ์ตอนนี้ต้องช่วยกันลุ้นให้คุณเดย์ออกมาแล้วมีสถานะใดก็ได้